ธุรกิจ property เนี่ยนะฮะเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า มันชะลอตัวจะอยู่รอดกันยังไงที่เป็นที่มาที่ไปที่เราต้องมานั่งคุยกันวันนี้นะ โดยภาพรวมอุตสาหกรรม property เนี่ยการจะอยู่รอดณเวลานี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงฮะ
จริงๆภาพของกลยุทธ์ในในช่วงนี้นะคะ มันคงเป็นภาพที่ต้องทำควบคู่กันไปทั้งสองด้านค่ะ
ครับ
ทั้งกับทางด้าน ภายนอกก็คือการปรับตัวให้ตามให้ทันกับ
อือฮึ
กำลังซื้อของลูกค้านะคะเทรนด์การอยู่อาศัยต่างๆ
ครับ
แล้วก็พูดง่ายๆว่าสภาพการแข่งขัน
อืม
ที่ค่อนข้าง ดุเดือดในตลาดนะคะกับ
อ่า
ภายในเราด้วย
เราจำเป็นที่ต้องทำให้องค์กรมันเล็กลงไหม
มันคงเป็นไปตามสภาวะการนะคะเท่าที่เท่าที่ลักษณะงานที่ เราถืออยู่
เราคิดว่าวิธีการที่เราจะสู้กับภาวะที่มัน ชะลอตัวอย่างเงี้ย ถ้าเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไง
โจทย์มันเห็นชัดแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็หลายอย่างเนี่ยเราก็เริ่มมี solution ออกมาแล้วนะคะอย่างภายในเองเนี่ยการที่เรามีการพัฒนาการการใช้เทคโนโลยีหรือการเอา เอ ไอ มาช่วยในการทำงานก็จะทำให้ต้นทุนเราเนี่ยสามารถประคับประคองไปได้นะคะแล้วก็มีความแม่นยำในการที่จะวางแผน ในเรื่องของการเงินต่างๆการบริหารสภาพคล่องอันนี้ก็ก็ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นหัวใจที่เรามาถูกทางแล้วการปรับตัวหรือเทรนด์ใหม่ๆที่ ผู้บริโภค ปรับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆอันนี้ก็เป็นเป็นความท้าทายที่ทำให้เรา ปรับกระบวนการทั้งทั้งตัว Product และ Service ที่จะ ที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าก็มองเป็นโอกาสด้วยนะคะที่เราจะพัฒนาสินค้าที่ตรงใจผู้บริโภคมากขึ้นตัว BRITANIA เองเนี่ยพอเราโฟกัสเรื่องแนวราบเนี่ยแผนธุรกิจเราเองเราก็มีการทำ Product ออกมาในทุก segment ซึ่งในแต่ละ segment เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับกำลังการซื้อของผู้บริโภคแต่ละกลุ่ม
BRITANIA เนี่ยเราเริ่มมองเกมว่าเรา ตลาดแต่ละที่ตอนนี้มันหดตัว
ครับ
วิธีการอีกอันหนึ่งที่เราเรากำลังมองก็คือเราไปในหน้าน้ำที่เราไม่เคยไป ตัวแรกเลยเนี่ยเราเราเรียกว่าโครงการบ้านฉัน
อืม
นะครับ ต้องบอกว่าในธุรกิจบ้านจัดสรรเนี่ยถูกเรียนรู้มาว่าต้องซื้อบ้าน สร้างเสร็จก่อนขาย
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้เราได้ test ละพิสูจน์ละว่าถ้าแบรนด์เราดีพอ คอนเซปต์เราดีพอ Location ที่ดีพอแล้วก็ราคาที่ดีพอเนี่ยลูกค้ารอได้ โครงการที่บางแสนที่ต้องบอกว่าแข่งขันสูงมาก
ครับ
นะครับเราก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมียอดจอง ตอนนี้ยอดจองแบบว่ายอดจองเลยเลยกว่าบ้านที่เราจะเสร็จ แล้วก็เริ่มเริ่มทยอยทำสมัยนี้ครับรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไร
อ๋อ
choice มากแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงขึ้นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการบ้านฉันก็คือบ้านที่ลูกค้าเลือกแปลงที่ดิน บ้านขนาด sizing ที่เขาชอบ ปรับห้องนอนห้องน้ำนะครับหรือวัสดุเนี่ย ที่เขาเลือกได้
อืม
คือคือมันจะตรงมากขึ้นแล้วมันมันจะเขาเรียก cost มันจะน้อยลง เพราะว่าต้องบอกว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ชอบ interior ชอบตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วซื้อบ้านไปแล้วทุบเยอะ จริงๆเนี่ยเราเรียกว่าสิ้นเปลืองนะครับ แต่ว่าถ้ามาอยู่ในโครงการบ้านฉันเนี่ยมันจะถูกวางแผนเป็น step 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 โมเดลที่สองเนี่ยเราเรียกว่า เอ่อ Home for Investment
ครับ
BRITANIA Home for Investment นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีโปรเจกต์เราเรียกว่าซื้อบ้านแล้ว BRITANIA เป็นคนสตาร์ทให้นะครับว่า อ๋อควรแต่งแบบนี้เราหาผู้เช่าให้
อืม
run ให้
ฮะ
test ให้ปีแรกหรือ สอง ปีแรกให้ให้ลูกค้าได้สบายใจ หลังจากนั้นเมื่อเมื่อเหมือนบ้านเช่าถูกเช่าไปแล้วปีหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อต่อไปมันเป็นยังไงเนี่ยการเคลื่อนตัวมัน แต่ว่ามาทำกับ BRITANIA เนี่ยเราเราสามารถดึงเขาเรียกศักยภาพของทั้งกลุ่มก็คือทางกลุ่ม Origin ที่เป็นแม่ด้วย One Origin ที่เป็นโรงแรมด้วย แล้วก็มี Service Apartment ด้วยเราเราดึงลูกค้าผู้เช่าให้ ถัดมาก็คือจริงๆอย่างอย่างที่บอกก็คือโมเดลหัวเมือง
ครับ
นะครับหัวเมืองเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราต้องบอกว่ากำลังซื้อหรือว่ากำลังเราเรียกว่าระบบ leasehold เนี่ยครับ BRITANIA เริ่มเอามาใช้แล้วนะครับ โดยที่ตัวแรกก็คือรองรับต่างชาติที่ตัวภูเก็ต
ครับ
นะครับภูเก็ตเนี่ยหมายความว่า สิ่งที่เราไปตอบสนองเนี่ยตอนนี้โมเดลภูเก็ตถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ชื่อบาโคนะครับซึ่งตอนนี้เปิดเป็นโปรเจกต์ที่สองละ
อืม
นะครับก็จะเป็นบ้านที่ไม่เหมือนกับ BRITANIA เลย แต่ว่าไปตอบสนองความต้องการของเขาเรียกนะ ผู้ผู้ lease ครับเป็น long lease นะครับสำหรับที่ชาวต่างชาติ ซึ่งกำลังซื้อสูงเงินสดค่อนข้างเยอะ
คืออันนี้คือ BRITANIA จะเป็นผู้ปล่อยเช่าเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีผู้ซื้อมาซื้อบ้านแต่ BRITANIA เนี่ยสร้างบ้านขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเช่าให้กับกับผู้มีกำลัง
ใช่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 ครับใช่ครับ
ที่เป็นต่างชาติใช่ไหมฮะ
ตัวที่ สี่ ที่ผมอยากเล่าก็คือตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ที่เราทำหน้าน้ำใหม่เลยอีกอันหนึ่งเราเราเรียกว่าโครงการ The Billion
อ่า
นะครับ The Billion เนี่ยเราฉีกเขาเรียกว่าฉีกตำราเราพอสมควร สมัยก่อนเนี่ยเราทำบ้านเพื่อการพักอาศัย
อืม
เป็นหลักเลย แต่ตอนนี้เราก้าวข้ามออกมาแล้ว นะครับ The Billion พาเราก้าวข้าม เป็นเราเรียกว่าหมู่บ้านเพื่อการทำธุรกิจ
อืม
ไม่ใช่การพักอาศัยนะครับ แต่ว่ามีการพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราทำหมู่บ้านเชิงธุรกิจหมายความว่าเราทำ resident and resident and retail
ครับ
เป็นหมู่บ้าน resident and retail หมายความว่าเมื่อ resident and retail หลาย ๆ หลัง มารวมกันอยู่ มันก็เกิด cluster มันก็เกิด mall
เราคิดว่าเราจะ turn กลับไป เหมือนในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะทำได้ในระยะเวลาอีกกี่ปี
ก็ก็ ถ้า ด้วยความตั้งใจอะนะคะเราก็คงอยาก turn กลับมาให้เร็วที่สุดค่ะทีนี้โดยสภาวะที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในภาพรวมที่มีผลกระทบโดยตรงกับเราเนี่ยมันยังค่อยเป็นค่อยไป
เร็วที่สุด อ่า ครับ
แล้วก็ยังมีปัจจัยอะไรแปลกๆโผล่มาอยู่เรื่อยๆก็เราก็คิดว่า
อ่าฮะ
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ เราคาดหวังไว้ว่า เราจะกลับมาได้ มีความ ภาคภูมิใจในเรื่องของ
ครับ
ยอดขายก็ดียอดโอนก็ดีหรือการเปิดโครงการใหม่ๆเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
ธุรกิจใหม่ๆที่เราเติมขึ้นมาแล้วก็ความเข้มแข็งในเรื่องของแบรนด์ที่เราไม่เคยทิ้งเลยนะคะ